การท่องเที่ยวเป็นอุตสาหกรรมหลักที่สร้างรายได้เข้าสู่ประเทศและมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆส่งผลให้ธุรกิจการผลิตสินค้าและบริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวขยายตัวอย่างต่อเนื่องก่อให้เกิดการจ้างงานทั้งภาคบริการและภาคการผลิตซึ่งเป็นกลไกสำคัญในการกระจายรายได้และความเจริญไปยังทุกภาคส่วนของประเทศ กรมการท่องเที่ยวกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีภารกิจเกี่ยวกับการพัฒนาการท่องเที่ยวด้านการบริการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวธุรกิจนำเที่ยวมัคคุเทศก์และผู้นำเที่ยวมาตรฐานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการรักษาความปลอดภัยทางการท่องเที่ยวรวมถึงการสร้างภาพยนตร์ต่างประเทศในราชอาณาจักรเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ทางเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและการพัฒนาการท่องเที่ยวที่ยั่งยืนซึ่งหนึ่งในบทบาทด้านการพัฒนาการท่องเที่ยวที่สำคัญคือการจัดทำมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยและนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โดยการตรวจประเมินและให้การรับรองแก่สถานประกอบการด้านการท่องเที่ยวที่มีคุณภาพตามมาตรฐานที่กำหนด พร้อมกันนี้กรมการท่องเที่ยวยังได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาบุคลากรซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเพื่อสร้างทัศนคติที่ดีต่อการให้บริการด้วยการจัดส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านต่างๆอย่างต่อเนื่องเช่นการบริการอย่างไรให้ได้ใจลูกค้าการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวให้ได้มาตรฐานเป็นต้น กรมการท่องเที่ยวได้จัดทำมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยในสามหมวดหลักประกอบด้วยมาตรฐานบริการท่องเที่ยวมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวมาตรฐานทะเบียนธุรกิจนำเที่ยวและมัคคุเทศก์โดยได้นำมาตรฐานที่จัดทำขึ้นไปสู่การปฏิบัติโดยการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวโดยได้จดทะเบียนเครื่องหมายรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยเป็นรูปช้างชูงวงเริงร่าประกอบลายประจำยามเพื่อใช้เป็นเครื่องหมายรับรองสถานประกอบการที่ผ่านการตรวจประเมิน ทั้งนี้กรมการท่องเที่ยวได้จัดทำหลักเกณฑ์และเงื่อนไขต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการตรวจประเมินและรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทยรวมถึงหลักเกณฑ์การใช้เครื่องหมายรับรองและองค์ประกอบอื่นๆเพื่อรองรับระบบการตรวจประเมินและรับรองที่เทียบเคียงระดับสากลโดยสถานประกอบการที่ได้รับการรับรองจะต้องรักษาคุณภาพมาตรฐานที่ได้รับการรับรองนั้นๆและปฏิบัติตามเงื่อนไขต่างๆที่กำหนดตลอดระยะเวลาที่ได้รับการรับรอง ปัจจุบันมีสถานประกอบการที่ได้รับการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน ราย จากมาตรฐานการท่องเที่ยวประเภทต่างๆ อาทิ มาตรฐานโรงแรม มาตรฐานรีสอร์ท มาตรฐานบริการอาหารเพื่อการท่องเที่ยว มาตรฐานห้องน้ำสาธารณะเพื่อการท่องเที่ยวระดับสากล มาตรฐานเรือรับจ้างนำเที่ยว มาตรฐานเรือภัตตาคาร มาตรฐานการให้บริการในสถานที่จำหน่ายของที่ระลึก ประเภทสินค้าทั่วไปและสินค้าอัญมณีมาตรฐานกิจกรรมล่องแก่งเดินป่าดำน้ำ การจัดกิจกรรมค่ายพักแรม การจัดกิจกรรมปางช้างเพื่อการท่องเที่ยว มาตรฐานโฮมสเตย์ไทย มาตรฐานการบริการอาหารฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยวเป็นต้น กรมการท่องเที่ยวได้ให้การรับรองสถานประกอบการด้านการท่องเที่ยว โดยใช้เครื่องหมายรับรองจำนวน สาม เครื่องหมายได้แก่ เครื่องหมายรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย รูปช้างชูงวง ประกอบลายประจำยาม มีตัวอักษร Thailand Tourism Standard กำกับ เป็นเครื่องหมายรับรองที่มอบให้แก่สถานประกอบการ หรือธุรกิจท่องเที่ยวที่ผ่านการตรวจประเมิน และได้รับการรับรองมาตรฐานการท่องเที่ยว มาตรฐานกิจกรรมการท่องเที่ยว เครื่องหมายรับรองมาตรฐานโฮมสเตย์ไทย รูปหลังคาบ้านทรงไทยลายกลอน มีตัวอักษร Homestay Standard Thailand กำกับ เป็นเครื่องหมายรับรองที่มอบให้แก่สถานประกอบการประเภทโฮมสเตย์ที่ผ่านการตรวจประเมิน และได้รับการรับรองมาตรฐานที่พักสัมผัสวัฒนธรรมชนบทหรือโฮมสเตย์ไทย เครื่องหมายรับรองมาตรฐานการบริการอาหารฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว โดยกรมการท่องเที่ยว ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย จัดทำเครื่องหมายรับรองมาตรฐานการบริการอาหารฮาลาลเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อมอบให้แก่สถานประกอบการที่มีระบบครัวฮาลาลที่ถูกต้องตามหลักศาสนาอิสลาม ตั้งแต่กระบวนการผลิต วัตถุดิบ การขนส่งและคำนึงถึงหลักสุขาภิบาลอาหาร และคุณภาพการให้บริการ เป้าหมายสำคัญของการมีมาตรฐานการท่องเที่ยว ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระบวนการตรวจประเมินและรับรอง เพื่อให้ได้เครื่องหมายรับรอง แต่สิ่งที่สำคัญคือสถานประกอบการได้มีส่วนร่วมในการยกระดับคุณภาพของสินค้า และบริการด้านการท่องเที่ยว ซึ่งหมายความรวมถึงการพัฒนาคน พัฒนาสินค้า พัฒนาบริการ และพัฒนาการท่องเที่ยวของประเทศไทย ให้ก้าวไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน คุณภาพการท่องเที่ยวไทยก้าวไกลอย่างยั่งยืน